เราติวออกนี่ก็กินอะไรก็เหนียวก็เหนียว
อืม
ว่ามันจะมีกระทะวะ
เอามาเล่นนำตู้เวียนนี่คือเก่าเบิ่งเพิ่นเหลาตอก อืมเบิ่งเพิ่นเหลาตอก เว้าเรื่องไม้ไผ่เหนียวบ่เหนียว แต่ว่าคันเหนียวก็เฮ็ดง่ายสมัย <coughs> สมัยแต่ก่อนเฮ็ดกระต่ายเฮ็ดหยังมันตอกทั้งแข้งเนาะ
อืม
แต่ว่าซุมื้อนี้เฮ็ดตอกทั้งติ๋วมันก็ มันบ่เป็นไห้ดอกส่ำใดส่ำหนึ่งก็เฮ็ดได้อยู่
อ้าว เฮ็ดสมัยนึงก็ได้อยู่แต่ว่าไม่บ่เหนียวก็ได้แต่ว่าการไปเฮ็ดของแล้วมัน
ขอให้ว่าตอกติ๋วมันดีอะนะอย่าให้ติ๋วมันเป็นแมง คันติ๋วเป็นแมงจะตายอันนั่นหั่นบ่เป็นท่า
ถ้าแล้วมันเดือ
อืมมันแตกมันมันเดียออกมันแตกออก นี่ของเพิ่นก็ได้พี่น้อง ของเพิ่นสานไว้ที่แรกว่ามันเพิ่นสิสาน ของร้อยของหาง
ตอกสั้น
วันนี้ตอกเพิ่นว่าตอกสั่งมันสั่น ตอกสั่งสั่นก็เลย มันนี่สิเป็นของอีลุ่มเนาะตู้บัดนี้เนาะพอดีงาม
ลูกงานอยู่หรอก
อืม เป็นของอีลุ่ม พี่น้องเบิ่ง
ยามลงเอาป่ายามน้ำแดงยามจับบึ้งนี่ก็
สมัยก่อนนี่สมัยก่อนนี่ของซ้ำนี่นี่น้อยเนี่ยไปเอาอึ่งอ่ะ
เออแม่น
<coughs> ต้องเอาสอบปุ๋ยไปนำกันไปเอาอึ่งนี่ต้อง
เออ
เอากระสอบปุ๋ยพร้อม
เต็มของโอ้บ่เก่งหลายเติบ
เต็มคลองนี่บ่ต่ำกว่าสิบห้าโลเลยเนี่ยเนาะ
เออ
ตะกี้ จับอึ่งสมัยอึ่งหลายๆซุมื้อนี้บ่มีอึ่งแล้ว
ตัวแล้ว
ซุมื้อนี้บ่ได้ไปเอาอึ่งฮ้องเนาะแต่ก่อนเอาอึ่งฮ้องนี่มันหลายอีหลีเด้อึ่งมันทันได้ฮ้อง
เดี๋ยวมันห้องหัน
<coughs> ทันได้ไข่ได้ฮ้อง
สิลงน้ำเราเอาเลยเด้
ซุมื้อนี้ อ่าอึ่งออกหากินบ่ทันได้ลงน้ำบ่ทันได้ฮ้องนี่โอ้ย
ใส่ของแล้ว
เออมาอยู่ของพี่แล้วมาฮ้องอยู่บ้านพี่อึ่งบ่ทันได้ฮ้องอยู่ป่า
ไข่กับไข่
มันก็เริ่ม
ของหัน
มันก็เริ่มอึดเริ่มอยากไปแล้วอึ่งก็ได้บ่หลายคือสมัยก่อน
แล้วกี้ก็ อึ่งน้อยเป็นน้ำตำรอห้วยนั่น
อืม
อึ่งน้อยแตกผักๆเด้อึ่งยางอึ่งเผาน่ะ เดี๋ยวนี้บ่มีอ่ะ
บ่มีสมัยก่อนคันฝนตกน้ำไหม้นี่น้ำมากไหม้เนี่ยน้ำหงน้ำพุน้ำห้วยน้ำพุน่ะเนาะ
อืม
<coughs> ลูกอึ่งนี่เป็นดำๆเนาะ
เออพูด
เป็นกำๆลูกอึ่งหวกอึ่ง
หายางไปแตกผักผัก
เออบัดนี้พอมันเป็นขาแล้วมันมันสิขึ้นจากน้ำแม่นบ่ล่ะ
เออ
มันขึ้นจากน้ำมาหาอยู่น้ำป่าน้ำโคกน้ำใบไม้แห้งมันสิมนอยู่
ใบไม้อยู่
เฮาย่างไปนำทางนี่โอ้ยจนบ่กล้าย่างไปมันสิเหยียบลูกอึ่ง
มันหลายเนาะเดี๋ยวนี้
เออหลาย
บ่มีอะยังว่า
หลายอ๋อแต่ก่อนมันอึ่งทันได้ไข่เนาะ
อืม
คันว่าฝนตกน้ำมาก
บ่ได้ไข่
อึ่งฮ้องเฮาจะค่อยไปจับ
อืม
ซุมื้อนี่โอ้ยเอาอึ่งแบบบ่ทันได้
เพราะว่า
อืมเอาอึ่งแบบบ่ทันได้ฮ้อง
เอาอึ่งแห้ง
เอามีหลายเอาหลายซุมื้อเนี่ยเอามาขาย
อืม
แต่ก่อนนี่
เออ
ไปเอาอึ่งนี่กะว่าสิเอา พอได้กินแล้วก็เอาแม่นบ่
เออมันรู้ตลาดเนี่ยตะกี้
เก่งกะ เออเอามาเฮ็ดปลาแดกอึ่งเอามาเฮ็ดอึ่งแห้งเนาะแต่ก่อนเนาะอึ่งอั่ว
เออปลาแดกอึ่ง
เฮ็ดอั่วเฮ็ดอึ่งยัด
ตัว
อั่ว
ปลาแดกอึ่งโอ้ปลาแดกอึ่งเขาท่าแล้ว
อืมแล้วก็เฮ็ดปลาแดกอึ่งแล้วก็ <coughs> เฮ็ดอึ่งแห้งตั่ว
มามา มามาทอดโอ้เขาท่า
อืม ย่างไว้
อืม
ซุมื้อนี้มีหลายเอาจนหมด เอามาขาย
เออ มาขาย
มันก็เลยอึ่งธรรมชาติอยู่นำป่านำดงมันก็เลย
พอมันดับไปเนาะ
ดับมันก็อยากอึดบ่มีดอกสิไปอันเห็นอึ่งน้อยเต้นยาบๆนำหนทางคือแต่ก่อนน่ะ
อืม
แต่ก่อนเราเฮ็ดไร่ <coughs> เดือนสี่เดือนห้าเราไปเสียหญ้าไร่สับหุ่นไร่นี่มีแต่อึ่งน้อยเดะเนาะ
เออไม่
อยู่นำหุ่นไร่นะ
อืม
อึ่งน้อยหลายเดะซุมื้อนี้ว้ายบ่รู้จักฮอดอึ่งน้อย
อ้าว อันรถไถไถให้กว่า
บ่มีฮอดตัวอึ่งน้อย อืม
ตั้งแต่กันได้อึง เวลาเก้าตัวสิบตัวเนี่ยเขาไถให้กว่า
อืม
ตอนนี้บ่มีเดี๋ยวนี้
บ่มี ต่อไปอึ่งนี่คันบ่เลี้ยงก็อาจสิบ่ได้กินแล้วบ่บ่มีอึ่งแล้ว
ดับ สูญพันธุ์
อืมสูญพันธุ์ไปซื่อนี่
สูญพันธุ์
แต่ว่าเห็นทั้งอันเขาเจ้าขายอยู่ตามอันทางใหญ่ไปทางพู้นน่ะทางโคราชทางอันนั้นทางเขาเจ้าเป็นป่าใหญ่หั้น
เออ ปลาใหญ่เนาะเขาสงวน
เออมีอยู่เนาะ
เขาสงวนไว้เนาะ
<coughs> มีอยู่เขาเจ้าอันเห็นเขาเจ้าเอามาขายเลาะทางนะ
อืม
หลายอยู่อึ่งนะ
เฮานี่มันมันดับ
บ้านเรานี่มันป่าน้อยโคกน้อยมันดับเบิดแล้วอืมบ่มีป่าใหญ่คือผักหวานคือกันแต่ก่อนนี่อยากผักหวานนี่ต้องไปป่าไปเก็บแม่นบ่ค่อยสิได้กิน
มันดับ ปลาหน่อยมันดับ เออไปเก็บ
ไปเก็บยามนี้มันก็ป่งเต็มเราก็เก็บเอามากิน
ตอนนี้บ่มีแล้วนี่
ซุมื้อนี้ต้นก็บ่มีคนมาปลูกเบิดเดี๋ยวนี้อยากผักหวานต้องไปตลาดซุมื้อนี้
ปลูกกระต่ายนี่มันต้นหัวกันกัน
เออต้นบ้านข้อยน่ะ
ตาย ตายบ่
ตายตายเบิดซุต้นแล้วเหลือต้นน้อยๆอยู่หั้น
สั่นแล้วสั่นแล้ว มันบ่ยืนก็ยังว่า
เอาไปปลูกไว้นาก็ตั้งหลายเดะปลูกไว้นาน่ะตายแต่ว่าก็ซุมื้อนี้ก็ง่ายก็คือซื้อกินนั่นล่ะหวา
จักมันเป็นจังได เออ
ซื้อกินแบบอัน
มันมันดินโคกบ่นี่ล่ะ ดินบ้านบุญดินบ้าน
ซื้อกินนำอันเขาเจ้าซุมเขาเจ้าปลูกขายแล้วเขาเจ้ามาขายนำตลาดนะ
เออ
มันจะค่อยสิได้กิน
อ้าวบักอันอีทมาให้เมื่อวานนี่โอ้เขาใส่ปุ๋ยบ่ใบดับบ่ปื้อพุ่นเนี่ย
อืม
มาให้เมื่อวานนี่
แต่ว่าแกงบ่แซ่บคือผักหวานอันธรรมชาตินำป่าเดะ
ใบ แต่แกง แกงบ่แซ่บยังว่า
เออมันยอดใหญ่ยอดยาวแล้วมันเป็นมันอยากจั่งใดล่ะมันเป็นแข็งๆหยะๆ
เออ
เราไปเก็บผักหวานนำป่านี่ยอดอ่อนๆน้อยๆเราก็ลิมาเบิดเนาะ
เอาแม่บักตุ้นมาแกงนะสิมึงสองคำบ่โอ้ย
เออ เออ
ผู้มันท่าได้บ่เลย
แล้วก็หวานดีเราแกงแม่นแท้เราไปป่าแล้วเราเราไปอันเก็บอยู่นำโคกนั่นก็
เออ
แล้วก็แกง แกงอยู่นำโคกนะเอาหม้อไปนำเอาเครื่องแกงไปนำ
เออ
ลิเอาอ่อนๆมันหั่นมาแกงนี่โอ้ยซดน้ำหวานจ๊วยๆ
เอามันแท้ มันแท้ดอกมันซอมันกับอัน
อืม
หมากมัน
อืม
แซ่บอยู่
ซุมื้อนี่เขาเก็บมาขายเขาต้องรอให้ยอดมันใหญ่มันยาวพู้นเด้
เออ
ให้มันแก่มันอันนั้นพู้นเด้มันเขาอาศัยมาขายก็เอาปริมาณเนาะ
อืม
เขาก็คือว่าล่ะเขาปลูกเขาก็อยากให้มันยอดใหญ่ยอดยาวจั่งค่อยเอามาขายแต่ว่าเราไปเก็บนำป่านี่ยอดน้อยๆเล็กๆเราไปหลุมเอาหลีเอามาแกง
สมัย
อ่อนๆนั่นน่ะโอ้ยแกงแซ่บ
สมัยแต่ก่อนเนาะไปป่าไปดงนั่นไป
อืม
เก็บผักหวานโคกเลยแล้วก็ไปจกปลากั้ง
อืม เอ
มาหลามใส่ใส่ไม้
อ นั่นล่ะเออแม่น
<laughs>
มันอยากกินผักหวานเราไปมันแต่ก่อนป่ามันมีห้วยมีซำเนาะ
เออ เออ
มันมีซำคือซำสองไร่ซำอันตำแยนั่นกว่า
เออหามากั้งมา
อยู่ทางบ้านอยู่ทางภูน่ะ
หลามใส่ หลามใส่ไม้เหี้ย
โอ้ยเอาเอาหม้อสนามไปนำตัวแต่กี้อะ
เออ
อ้ายเป็นอ้ายเป็นทหารพรานเดะแต่กี้น่ะ ลุงลุงเพิ่นเป็นทหารพรานแล้วบัดนี้ <coughs> เพิ่นมีหม้อสนามนะ
เออ
ไปโคกก็เอาไปแกงนี่ล่ะจกปลากั้งจกอันนั้นนำสาเอานำเงือบหินนำหยังอยู่ภูนะ
มันบ่อึดเด้ตะกี้ปลากั้งอ่ะ
เออ ปลากั้งอีปูหมู่นั่นแหล้วเขียดหมู่นั่นแหล้ว แกงอ่อมใส่กันนี่โอ้
กบหอนกบหอน
ย เออกบหอนแต่กี้ เนาะ
เดี๋ยวนี้
คันบ่มีหม้อก็เอาบั้งไม้เนาะบั้งไม้ไผ่หลามแต่ก่อน
บ้างไม่ ไม่เหี้ยตัว
เออไม้
ไม่เหี้ยโอ้หอม้เด้
โอ ยแซ่บๆเว้ามา
หอมดีเด้อหลามใจ
แล้วคิดอยาก กลับไปบรรยากาศนั้นอยู่
หม้อบ่ต้องยากหม้อ
เออ
ตัดใบข้าวหลามปื้อกักแล้วก็
เออตัดไม้ข้าวหลามใส่โลดเออ
ให้ ข้าวสารลงไปแล้วกัน จัก จักหาจักสิบนาทียี่สิบห้านาทีก็เผาแล้วเด้บัดนี้
อืม
แล้วก็
แม่นเออ
บ่ได้ต้องนึ่งยากหรอก เผาใส่ใบข้าวหลามโลด
แล้วไปนอนกลนเมาอยู่แต่กี้ก็จั่งซั้นล่ะมาเข้าใส่บั้งไม้ไผ่
เออ
บั้งไม้ข้าวหลาม ตื่นมื้อเช้ามาก็เผาข้าวหลามแล้วก็ แนวกินก็ <coughs> ตัดบั้งไม้หั้นล่ะมาหลามกินโลดมาหลามเฮ็ดเอา
แล้วไปป่าไปดงอ่ะ ไม่
ไปนอนป่าแต่ก่อนเนาะ
ป่านอนดงอ่ะ
อืม
มีแต่เขากับมัน น้ำกินก็ไปเอานา
น้ำกินก็เอานำป่านำภูเนาะ
ไปน้ำป่า
<coughs> แต่ก่อนกินน้ำนำซำนำป่านั่นแหล้วไปฮอดก็ไป
เออ ไปหาซอกไปซอกหาหมอง
เออไปซอกหม้องบ่อน้ำซำน้ำแล้วก็ไปล้างไป
หมองใดมีน้ำ
สะออกแปรงไว้ให้มันปรุงให้มันไหลออกซำมานั่นก่อ
เออ เออ
ไปก่นไปแปรงให้มันนั่นแล้วก็ซั่วได้กินก็ใสบ่โดนมันก็ใสเราก็ได้กิน
เดี๋ยวกี้กัน
บ่ได้หายน้ำไปแต่บ้าน
ต่อไปกับมีบางน้ำเนี่ยบางน้ำไม่ไผ่ก่อ
เออบั้งน้ำไม้ไผ่
เย็นนะ
เออพายใส่บั้งไปเนาะ
ไม่ไผ่ อืม
โอ้คิดไปย้อนคืนไปสี่สิบห้าสิบปีคืนหลังก็เป็นค่อยวอยหนึ่งเนาะ
แตกต่างไปเรื่อยๆอย่างว่า
เออแตกต่างซุมื้อนี่โอ้ยมันลด
โอ้ยช่วย
บ่ย้อนคืนไปบรรยากาศเก่าๆแบบนั้นบ่มีแล
เออ้
ว
ซุมื้อนี้น้ำสางบ่กินแล้วกินน้ำเขากั้นกองพุ่นน่ะ
อืม เออน้ำสางน้ำหยังก็ผัดว่า บ่สะอาดเพราะว่าซุมื้อเนี่ย
เออบ่สะอาดอะ
กินน้ำขวดน้ำกลั่นไปโอ้ย
น้ำยา น้ำยาซึมลงไป
เออตามยุคตามสมัยว่าแท้ก็แม่นอีหลีนั่นล่ะหวาซุมื้อนี่
คือมันคนเล่นยา คนเย็นเล่นยาหลาย
อืมแต่ก่อนนี่กินน้ำนำป่านำดงก็บ่เป็นหยัง
แต่ก่อนเขาบ่ได้สิ
ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวไปไร่ไปนานี่บ่ได้เอาน้ำไป ไปตักเอาพู้นโลดมีน้ำสร้างมีหยังซุมื้อนี่โอ้ยตามยุคตามสมัยมันสมพอคนเจ็บคนป่วยมันเคมีอิหยังมันก็หลายซุมื้อนะ
เออนั่นล่ะเป็นหลายโรคโพดเดี๋ยวนี้
เออมันโรคมันหลาย
เจ็บป่วยจั่งซั้นจั่งซี้เป็นเบาหวานเบาหวานเป็นโรคมะเร็ง
อืม เออแม่นอีหลีซุมื้อนี้มันแตกต่างกับแต่ก่อน
ต่างหลายอยู่ว่าย้อนว่า
เอาคลิปนี้ก็เว้าจากันเอา
เอ่อ คนหัวใสแต่งยาฆ่าหญ้ามานี่ล่ะ
บรรยากาศเก่าๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ฟังกันเด้อพี่น้องได้คุยกัน
สรุปซะ <laughs> สรุป
สัพเพเหระ คลิปนี้มีเท่านี้คลิปหน้าว่ากันใหม่ติดตามต่อไปว่าของเพิ่นสิ
จักไม่ไผ
ออกมาจั่งใดเพิ่นสิ
จักไม่ไผสิบป้องแล้วมึงซะจักบ่เป็นเที่ยวเบิด
<laughs> สัวเพิ่นสิเนี่ยเพิ่นเหลาตอกอยู่เพิ่นยังบ่ทันได้สานเพิ่นก็สานไผ่เพิ่นก่อไผ่กาวไว้แล้วล่ะวะนี่ดิก่อไผ่กาวไว้แล้วเพิ่นสิจักตอกสานไผ่กาวเอาคอมันเข้าไปแล้วก็แหวกปากม้วนกวดครัวตัว
พอ
สั่งทีซะ
พอมันน้อยเขาน้อยเขาแท้
เออสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้
สิตอกที่ไปเรื่อยมัน
ก็สวัสดีครับ